สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊าเนาะ อันพาทุกคนมาดูหมอกดูเหมยนะเพื่อนๆ บ่ฮู้ว่าจะเป๋นหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะเจ้า อาจจะเป๋นปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่าเนาะ อันนี้เดือนหยัง เดือนกันยาเนาะ เดี๋ยวอันพาไปดูนะเจ้า ข้างหลังอันถือว่าหมอกมืดๆ นะ แต่ข้างหน้ามืดยิ่งกว่านะเจ้า เดี๋ยวอันจะพาทุกคนมาแอ่วต้งหน้าบ้านนะเจ้า กลับกล้องก่อนเนาะ อ้าว ทุกคน เนี่ยดู อย่างก็ ที่เก่าเวลาเปลี่ยนนะเจ้า <laughs> เหมยอุ้มนะเจ้า จะว่าหน้าหนาวก็เพิ่งจะกันยาเนาะ หมอกผ่อปอยังบ่หันนะเจ้า บ่เห็นดอย บ่เห็นหยังเลยนะเจ้า บ้านแม่แพงก็บ่เห็นเนาะ วัดหลวงปู่แหวนก็หายไปเลยนะเจ้า ส่วนภูเขาลูกนี้นะ วัดพระธาตุดอยนโม หันแต่อึมครึมนะเจ้า อันนี้ก็ก๋างต้งก๋างนาตี้อันพามาดูผักจุ่มป่านะเจ้า อันนี้เปิ้นฆ่าหญ้าไปแล้วนะเจ้า ก็เหลือแต่ข้าวเนาะ เหมยอุ้ม เหมยอุ้ม แต่แปลกบ่หนาวนะเจ้า มันเป๋นหมอก ถ้าหน้าหนาวเนี่ยเฮาจะสั่นก๊อบๆ เลยล่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ มันก็คือหมอกนะเจ้า แต่บ่เย็นนะ แปลกเนาะ มันบ่เหมือนหมอกหน้าหนาวเนาะ เออ มาอยู่ตี้บ้านนี่ก็ได้หลายอรรถรสนะเจ้า <laughs> อากาศแปลกๆ อะ บางทีแบบน้ำนองฝนบ่ตก เออ หมอกลงแต่บ่หนาว บางทีแบบอยู่ดีๆ ก็หนาวหนาวขึ้นมา เออ เมษาหิงไฟเอี้ย กลับมาอยู่บ้านนี่แบบ โอ้ ปรับตั๋วบ่ทันเลยนะเจ้า บรรยากาศ แต่โอเคอะ บรรยากาศมันได้เนาะ ฟีลนี้แบบประมาณว่าห่มอะหยังอะ ห่มผ้านวมหรือใส่เสื้อหนาวเอ้ยเนาะ สั่นแก๊ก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 นะ อันนี้แบบเหมยอุ้มเหมยอุ้มนะเจ้า อาจจะเป๋นแบบฝนตกหลายวันเนาะ แล้วก็มันมีลำน้ำ แล้วก็หมอกมันขึ้นนะเจ้า เนี่ยอาจจะเป๋นปลายฝนต้นหนาวก็ได้นะเจ้า อันนี้กล้องอันอาจจะแจ่มเกินไปเนาะ จริงๆ มันประมาณนี้เลยเนี่ย เออ บ่เห็นตะวัน บ่เห็นอะหยังแล้วเจ้า มืดตึ๊บมืดตึ๊บเนาะ บรรยากาศยามเจ๊าถามว่าสดชื่นก่อ สดชื่นนะเจ้า ออกซิเจน 100% เลยนะเจ้า อ่ะ อันปาแอ่วก๋างต้ง ต้งหน้าบ้านนะเจ้า คือใก้ๆ บ้านเฮาเนี่ยเนาะ อันนี้เปิ้นก็คุมหญ้านะเจ้า เหลือแต่ข้าวละ หญ้าก็จะตาย เหลือแต่ข้าว ข้าวก็เริ่มงามแล้วนะเจ้า อีกประมาณสัก 2 เดือน เฮาก็จะว่าผ่อเปิ้นเกี่ยวข้าวกั๋นเนาะ อันนี้นาข้าวนะเจ้า อันนี้เป๋นนาหว่านเนาะ สองไฮ่นี้อาจจะบ่งามสักเต้าใดนะ <laughs> นินทาชาวบ้านเนาะ มาแอ่วต้งเปิ้นก็นินทาต้งเปิ้น เออ แน่เจ้า บรรยากาศยามเจ๊า สดชื่นนะเจ้า มาชมบรรยากาศยามเจ๊านะเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นยามแลงนะเจ้า